ช่วงนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีอากาศร้อนและฝนลดลงค่ะ แต่หลังจากวันที่ 4 มิถุนายนเป็นต้นไป กรมอุตุแจ้งข่าวดี ฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นและให้ระวังฝนตกหนัก ส่วนพายุลูกล่าสุดคือพายุฉอยวันจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ และเตือนพี่น้อง 8 จังหวัดที่อยู่ริมชายฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ ระดับน้ำจะลดลงอย่างฉับพลัน สาเหตุเนื่องจากอะไรไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปพยากรณ์อากาศนะคะ จะเป็นการดูแนวโน้มฝนล่วงหน้า ผ่านแบบจำลองค่ะ ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ และดูข้อมูลจากกรมอุตุด้วยค่ะ ก่อนจะไปดูพยากรณ์อากาศค่ะ มีประกาศแจ้งเตือนล่าสุดจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะ ได้มีการแจ้งเตือนระดับน้ำในแม่น้ำโขงจะลดลงอย่างฉับพลันค่ะซึ่งประกาศนี้ประกาศไว้เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขง พบว่าระดับน้ำจากสถานีจิ่งหงลดลงอย่างฉับพลัน เนื่องจากมีการปรับลดระดับน้ำภายในเขื่อนจิ่งหง สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ในช่วงวันที่ 28-29 พฤษภาคม จากเดิม 2,525 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เหลือ 1,854 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลดลง 671 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีการประเมินระดับน้ำในแม่น้ำโขง เนื่องจากการลดการระบายน้ำของเขื่อนจิ่งหง จึงออกประกาศแจ้งเตือนผลกระทบที่จะเกิดขึ้นดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 คือช่วงเหนือเขื่อน ไชยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บริเวณสถานีเชียงแสน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย คาดการระดับน้ำจะลดลง 80-100 เซนติเมตร ในช่วงวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายนค่ะ ข้อที่ 2 คือ ช่วงท้ายเขื่อน ไชยบุรี บริเวณอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร และอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ระดับน้ำมีแนวโน้มลดลง โดยขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการน้ำของเขื่อน ไชยบุรีค่ะ ทางนี้ทางกอนช.ขอให้จังหวัดบริเวณริมแม่น้ำโขง ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขง และแจ้งเตือนประชาชนที่สัญจร และประกอบกิจกรรมในบริเวณแม่น้ำโขงรวมทั้งผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณ 8 จังหวัดริมแม่น้ำโขง ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเตรียมเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำอย่างฉับพลันค่ะ ต่อไปไปดูข้อมูลจากกรมอุตุค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 7 วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 6 มิถุนายนค่ะ โดยในช่วงวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 3 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังอ่อน โดยบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 4 ถึง 6 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ข้อควรระวังคือในช่วงวันที่ 4 ถึง 6 มิถุนายน ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ ส่วนชาวเรือทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ โดยแนวโน้มฝนของแต่ละภาคค่ะ ช่วงหลังวันที่ 4 มิถุนายนเป็นต้นไปทุกภาคมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าจะไม่เท่ากันค่ะ โดยภาคที่มีฝนเพิ่มน้อยที่สุดก็คือภาคกลางนะคะ มีฝนอยู่ที่ร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนกรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนอยู่ที่ร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนพายุลูกล่าสุดนะคะในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ก็คือพายุฉอยวันนะคะ ตอนนี้ได้ชื่อแล้วนะคะ อยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งจากแบบจำลองนะคะ ยังไม่มีแนวโน้มที่จะขึ้นฝั่งประเทศใดค่ะ แม้แต่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ จุดศูนย์กลางก็ไม่ได้เคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของเฉียดๆไปนะคะ ดูแนวโน้มก็จะเคลื่อนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ส่วนผลกระทบต่อประเทศไทยแน่นอนค่ะ เมื่อพายุไม่ลงสู่ทะเลจีนใต้ จึงไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ มาที่แอป Windy เพื่อดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าค่ะ ก่อนอื่นไปดูสรุปบริเวณที่มีฝนตกนะคะ ประจำวันที่ 31 พฤษภาคมก่อนค่ะ วันนี้บ้านใครฝนตกบ้าง รายงานแจ้งคอมเมนต์กันให้ด้วยนะคะ โดยดูจากเรดาร์ฝนย้อนหลังนะคะ ช่วงเช้ามีฝนบริเวณแถวจังหวัดจันทบุรีตราดค่ะ 8 โมงเช้านะคะ จากนั้นค่ะ ประมาณช่วงเที่ยงค่ะ ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ทางจันทบุรีตราด ฝนตกหนักบางแห่งค่ะ แล้วก็แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สงขลา ยะลา นราธิวาสค่ะ ฝั่งพังงา ฝั่งภูเก็ต ฝั่งชุมพร ฝั่งประจวบ ก็เริ่มมีฝนบางแห่งนะคะ ส่วนประเทศไทยตอนบนค่ะ ก็จะมีฝนบ้างเล็กๆน้อยๆ จุดเล็กๆนะคะ อย่างเช่นแถวแม่ฮ่องสอน แถวเชียงใหม่ แถวอมก๋อย ภาคเหนือมีบ้างเป็นจุดเล็กๆค่ะ ภาคอีสานค่อนข้างจะน้อยนะคะ มาดูช่วงสักบ่าย3ค่ะ บ่าย3ฝนก็จะเยอะขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่ค่ะจะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศนะคะ แถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตาก กาญจนบุรี ราชบุรี แล้วก็ลงไปทางภาคใต้ค่ะ ที่ยังคงมีฝนตกหนักอยู่บางแห่งหลายจังหวัดเลยนะคะ ภาคอีสานมีฝนบ้างค่ะ ก็จะเป็นช่วงจังหวัด แถวชัยภูมิ แถวหนองบัวลำพูนะคะ แถวจังหวัดหนองคายบ้างค่ะ เพชรบูรณ์ก็ยังมีบ้างนะคะ แถวนครราชสีมาค่ะ แถวใกล้ตัวเมืองมีตกหนักอยู่ด้วยนะคะ แถวบุรีรัมย์ก็ยังมีอยู่บ้างค่ะ พอสักช่วงเย็นค่ะ ก็ยังคงมีฝนตกอยู่นะคะ ภาคอีสานฝนเยอะขึ้นค่ะ จากบริเวณที่แอดมินแจ้งจังหวัดเมื่อกี้นะคะ ยังอยู่ในจังหวัดเมื่อกี้ค่ะ ส่วนภาคเหนือก็จะกระจายเพิ่มขึ้นนะคะ มาทางลำพูนลำปาง แถวจังหวัดแพร่ค่ะ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตาก สุโขทัย กำแพงเพชรนะคะ มาทางนครสวรรค์ มาทางราชบุรี มาทางกาญจนบุรี มาทางแถวใกล้ สุพรรณบุรีค่ะ แล้วก็ลงไปทางภาคใต้เพชรบุรีนะคะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สตูล สงขลา ยะลาค่ะ ฝนตกหนักเลยนะคะ ช่วงเย็นวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ แล้วก็ล่าสุด 2 ทุ่มวันที่ 31 นะคะ ภาคอีสานมีฝนตกอยู่แถวจังหวัดหนองคาย แถวจังหวัดแถวน้ำโสม แถวอุดรธานี หนองบัวลำพูนะคะ มีฝนตกหนักอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะ ภาคเหนือก็จะเป็นแถวกำแพงเพชรค่ะ แถวตัวเมืองสุโขทัย แถวแพร่นะคะ มีตกแถวงาวค่ะ แถวใกล้ๆชัยปราการนะคะ มีตกใกล้ชายแดน แม่ฮ่องสอนตากก็มีฝนตกอยู่ค่ะ ภาคกลางก็จะเป็นช่วงสุพรรณบุรี กาญจนบุรีค่ะ นครปฐมนะคะ มีฝนตกหนักอยู่ค่ะ แถวเพชรบุรี ประจวบมีฝนตกบ้าง สุราษฎร์นครมีฝนตกบ้างค่ะ สงขลายะลามีฝนตกบ้างค่ะ ต่อไปค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF นะคะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ สีฟ้าอาจจะเป็นฝนเบาบาง อาจจะเป็นเมฆครึ้ม หรืออาจจะไม่ตกไม่ครึ้มนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุดค่ะ ย้ำว่าแบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% นะคะ ดูสีผ่านแบบจำลองแล้วก็อย่าลืมไปดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุด้วยนะคะ เริ่มกันที่ช่วงตีหนึ่งวันอังคารที่ 1 มิถุนายนค่ะ มีสีฟ้าอ่อนๆนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดพิษณุโลกค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดน่านค่ะ แถวใกล้ชายทะเลของชลบุรี ระยอง จันทบุรีค่ะ มีสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ภาคอีสานยังไม่ค่อยมีค่ะ ภาคใต้ก็จะเป็นแถวจังหวัดสตูลค่ะ ไปดูตีสามค่ะ ตีสามภาคใต้ไม่มีสีนะคะ ภาคตะวันออกสีฟ้าอ่อนแถวระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ แล้วก็จะเป็นช่วงจังหวัดปราจีนบุรี นครนายกนะคะ สีฟ้าอ่อนค่ะ ภาคเหนือจังหวัดน่านค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ภาคอีสานสีอ่อนมากๆ แถวบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนมค่ะ ไปดูช่วง 6 โมงเช้าวันอังคารที่ 1 มิถุนายนค่ะ สีบริเวณเมื่อกี้ก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเบาบางลงค่ะ ภาคใต้สีก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่แนวชายฝั่งอันดามันค่ะ ไปดู 9 โมงเช้าค่ะ ภาคใต้สียังไม่ค่อยเยอะค่ะ ยังเป็นสีฟ้าอ่อนกระจายกันนะคะ ลักษณะอาจจะเป็นเมฆครึ้มหรือฝนตกเล็กน้อยค่ะ ช่วงจังหวัดตรัง สตูล พัทลุง สงขลาค่ะ ภาคตะวันออกสีฟ้าอ่อนบริเวณระยอง จันทบุรี ตราดนะคะ สมุทรปราการ ปราจีนบุรี นครนายกค่ะ ภาคอีสานสีฟ้าอ่อนบริเวณอีสานตอนบนค่ะ ภาคเหนือจะเป็นช่วงเพชรบูรณ์ พิษณุโลก น่าน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ เป็นสีอ่อนๆนะคะ ไปดูช่วงเที่ยงค่ะ วันอังคารที่ 1 มิถุนายน ทางภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะคะ ฝั่งใกล้พม่าค่ะ สีฟ้าเริ่มเยอะขึ้นนะคะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลกค่ะ แล้วก็จะมีทางฝั่ง เชียงราย พะเยา น่านด้วยค่ะ ภาคเหนือก็จะเป็นสีอ่อนๆช่วงอีสานตอนภาคอีสานค่ะ ภาคอีสานจะเป็นช่วงอีสานตอนบนนะคะ ขออภัยพูดผิด ส่วนภาคตะวันออกค่ะ ก็จะเป็นสีอ่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ช่วงชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ สีฟ้าอ่อนๆปกคลุมตั้งแต่ประจวบลงไป และจะเริ่มเป็นสีเหลืองช่วงจังหวัด กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ บ่าย 3 วันที่ 1 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้สีเยอะขึ้นนะคะ โดยสี ฟ้าปนเขียวเหลืองช่วงตั้งแต่จังหวัดพังงา กระบี่ ภูเก็ต สุราษฎร์ นครลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ส่วนชุมพรประจวบเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ภาคกลางภาคตะวันออกสีฟ้าอ่อน ภาคอีสานสีไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางภาคเหนือฝั่งพม่านะคะ เริ่มจากตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย กำแพงเพชรนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ กับกาญจนบุรีของภาคกลางด้วยค่ะ ไปดูช่วงเย็นวันที่ 1 ค่ะ สีลดลงนะคะสำหรับภาคเหนือ เหลือนิดหน่อยแถวเชียงราย แล้วก็แถวชายแดนพม่าค่ะ ภาคกลางก็จะเป็นฝั่งกาญจนบุรี ภาคอีสานภาคตะวันออกไม่มีสีค่ะ ภาคใต้สีฟ้าอ่อนปกคลุม ส่วนใหญ่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ 3 ทุ่มวันที่ 1 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้สีอ่อนลงจนแทบจะไม่มีนะคะ ส่วนภาคอื่นๆค่ะ จะมีสีอยู่กลุ่มหนึ่งช่วงจังหวัดเชียงรายนะคะ แถวเชียงรายตอนบนๆนะคะ ส่วนบริเวณอื่นๆค่ะ สีฟ้าเบาบางมากๆนะคะ อย่างเช่นนครปฐมค่ะ อันนี้ 3 ทุ่มนะคะ ไปดูเที่ยงคืนค่ะ จะเข้าวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ มีสีเข้ามาในช่วงของกรุงเทพปริมณฑลนะคะ กรุงเทพปริมณฑล แล้วก็อาจจะเข้าสมุทรสาคร นครปฐม สมุทรปราการ อยุธยา ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ปทุมธานีช่วงนี้นะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนบริเวณรอบนี้ค่ะ ชลบุรีนิดหน่อยนะคะ อีสานไม่มี ภาคใต้ก็ยังไม่ค่อยมีค่ะ ไปดูตี 3วันที่ 2 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้สีก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ยังเป็นแค่สีฟ้าอ่อนๆบริเวณแถวชายฝั่งอันดามันค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ สีฟ้าอ่อนๆบริเวณชลบุรีระยองค่ะ ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราค่ะ ส่วนแถวกรุงเทพปริมณฑลสีหายไปนะคะ ภาคเหนือไม่ค่อยมีสีนะคะ สีอ่อนๆมีบ้างแถวฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากค่ะ อาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆนะคะ ส่วนอีสานสีฟ้า อ่อนๆบริเวณจังหวัดบึงกาฬและนครพนมค่ะ 7 โมงเช้าวันที่ 2 มิถุนายนค่ะ สียังไม่ค่อยเยอะนะคะ สีฟ้าอ่อนบริเวณแถวอุบล แถวนครพนมบึงกาฬค่ะ แถวแม่ฮ่องสอนตากค่ะ แถวจันทบุรีนะคะ แล้วก็แถวชายฝั่งอันดามันค่ะ สีน้อยมากๆนะคะ 9 โมงเช้า 10 โมงเช้าวันที่ 2 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้สี ฟ้าเข้ามาบ้างแต่ยังไม่เยอะนะคะ อาจจะเป็นเมฆครึ้มหรือส่วนใหญ่จะเป็นแดดค่ะ ภาคตะวันออกสีบริเวณสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก แล้วก็แถวระยองจันทบุรีตราดค่ะ สีอ่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ภาคอีสานจะเป็นช่วงบึงกาฬค่ะ แต่ก็สียังอ่อนนะคะ ภาคเหนือจะเป็นฝั่งแม่ฮ่องสอน ฝั่งตาก ฝั่งพิษณุโลกค่ะ เที่ยงวันที่ 2 มิถุนายนค่ะ สีก็จะเพิ่มเข้ามานิดนึงนะคะ ภาคเหนือก็จะเป็นบริเวณฝั่งตะวันตกเหมือนเดิมค่ะ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ ลงมาทางกาญจนบุรีนะคะ แถวพิษณุโลก เพชรบูรณ์มีบ้างเล็กน้อย ส่วนอีสานเกือบจะไม่มีเลยนะคะ เห็นบ้างเล็กน้อยแถวชัยภูมิ แถวอุบลค่ะ ภาคตะวันออกสีฟ้าปกคลุมเกือบทุกจังหวัดค่ะ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรานะคะ ภาคใต้สีฟ้าเบาบางตั้งแต่ประจวบลงไปค่ะ โดยจังหวัดที่มีสีเยอะนะคะ ก็จะเป็นช่วงนครศรีธรรมราช แถวตรัง แถวสตูล แถวพัทลุง สงขลาค่ะ บ่าย 3 วันพุธที่ 2 มิถุนายน ภาคใต้สีเยอะขึ้นนะคะ เต็มพื้นที่ของภาคใต้ทุกจังหวัดค่ะ โดยสีเหลืองๆนะคะ จะอยู่ช่วงภาคใต้ตอนล่างค่ะ แล้วก็แถวสุราษฎร์แถวนครนะคะ ภาคกลางค่ะ ยังคงเป็นฝั่งราชบุรี กาญจนบุรี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดเหล่านี้อยู่นะคะ ฝั่งตะวันตกค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ สีอ่อนๆบริเวณสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราค่ะ ระยอง จันทบุรีนะคะ แล้วก็ ไปติดทางภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะ มีสีฟ้าอ่อนๆค่ะ กับชัยภูมิ แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ ภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นช่วงจังหวัดเชียงราย ช่วงเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตากเหมือนเดิมค่ะ อีสานจังหวัดอื่นๆ ภาคกลางจังหวัดอื่นๆ ไม่มีสีนะคะ เย็นวันที่ 2 มิถุนายนค่ะ สีลดลงนะคะ ภาคเหนือสีลดลงค่ะ ภาคกลางสีก็ลดลง เหลือช่วงกาญจนบุรี ช่วงราชบุรี ช่วงนครปฐมนะคะ ภาคใต้ยังคงมีสีฟ้าอ่อนปกคลุมอยู่ค่ะ ตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสค่ะ โดยมีสัญลักษณ์สายฟ้าฝนฟ้าคะนองแถวจังหวัดสุราษฎร์และก็นครค่ะ 3 ทุ่มวันที่ 2 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้มีสีกลับเข้ามานะคะ ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชค่ะ กระบี่ ตรัง สตูลค่ะ ที่จะออกสีฟ้าเขียวเหลืองหน่อยนะคะ ส่วนพังงา ภูเก็ต แล้วก็แถวพัทลุง แถวสงขลาค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ แต่ก็จะอยู่ในบริเวณภาคใต้ ใกล้เคียงจังหวัดเหล่านี้นะคะ ส่วนขึ้นไปดูไทยตอนบนแทบจะไม่มีสีเลยนะคะ ช่วงค่ำของวันที่ 2 มิถุนายนค่ะ วันที่ 3 มิถุนายนไทยตอนบนยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ภาคใต้สีลดลงจากช่วงค่ำค่ะ มีสีฟ้าอ่อนบริเวณฝั่งอันดามัน และมีสีเหลืองแดงบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนบนนะคะ ช่วงอำเภอท่าชนะค่ะ ต่อไปวันที่ 3 เป็นต้นไปเอมินจะดูแบบไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่าแบบจำลองจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งไกลจะยิ่งไม่แม่นค่ะ เน้นดูช่วงบ่ายกันเลยนะคะ เพราะว่าฝนจะเยอะช่วงบ่าย บ่าย 3 วันที่ 3 มิถุนายนค่ะ สีส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือฝั่งชายแดนพม่านะคะ ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรี แล้วก็ลงไปทางภาคใต้ค่ะ แล้วก็ภาคตอนออกนิดหน่อย ส่วนอีสาน แล้วก็กลางไม่ค่อยมีค่ะ ไปดูวันที่ 4 มิถุนายนค่ะ ช่วงเช้ามืดมีสีบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ กับภาคเหนือฝั่งพม่านะคะ ช่วงบ่ายค่ะ สีจะเยอะขึ้นนะคะ บริเวณภาคเหนือค่ะ สีเข้ามาทางฝั่งพม่ากับฝั่งลาวนะคะ ภาคเหนือช่วงตอนบนมีสีเข้ามาค่ะ ภาคกลาง ภาคอีสานยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ภาคตะวันออกยังไม่ค่อยมีสี ส่วนภาคใต้ค่ะ สีจะเหลืองช่วงใต้ตอนล่างนะคะ ช่วงตั้งแต่จังหวัด นคร พัทลุง ตรัง สตูลลงไปถึงนราธิวาสค่ะ เย็นวันที่ 4 มิถุนายนก็ยังมีสีอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคใต้ตอนล่างค่ะ พอเข้าเช้ามืดวันที่ 5 มิถุนายนนะคะ บริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ กับภาคอีสานตอนบนนะคะ ระวังฝน รวมทั้งช่วงภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลค่ะ มีสีนะคะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ เช้ามืดวันที่ 5 มิถุนายน วันที่กรมอุตุแจ้งว่าฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีสีนะคะ บริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ กับภาคเหนือตอนบนนะคะ จะชัดเจนที่สุดค่ะ เช้าวันที่ 5 มิถุนายนค่ะ ภาคอีสานตอนบน และก็ฝั่งที่ติดกับสปป.ลาวนะคะ มีสีเข้ามาค่ะ ภาคเหนือจะเป็นช่วงฝั่ง เชียงรายพะเยาที่ติดกับสปป.ลาวค่ะ ภาคตอนออกแถวจันทบุรีตราดค่ะ ภาคใต้ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เช้าวันที่ 5 ก็จะมีฝนมีสีอยู่เรื่อยๆนะคะ ช่วงเช้าวันที่ 5 ไปจนถึงช่วงเที่ยงช่วงบ่าย โดยส่วนใหญ่จะอยู่ภาคเหนือตอนบนค่ะ น่าน พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ ช่วงนี้นะคะ กับภาคอีสานตอนบนค่ะ ภาคใต้ตอนล่างมีสีเหลืองเข้ามาด้วยนะคะ ภาคตอนออกแถวจันทบุรีตราดค่ะ บ่ายวันที่ 5 มิถุนายนค่ะ สีก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะคะ ชัดเจนกว่าในวันก่อนๆที่ดูแบบจำลองมาค่ะ บริเวณภาคอีสานสีเยอะขึ้นหลายจังหวัดนะคะ ภาคเหนือเน้นตอนบนค่ะ ภาคกลางมีบ้าง แต่ยังไม่เยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งที่ใกล้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ กรุงเทพปริมณฑลก็มีสี ภาคตะวันออกมีบ้าง เน้นจันทบุรีตราด ภาคใต้มีสีเหลืองที่แถวยะลานราธิวาสค่ะ นี่วันที่ 5 นะคะ ก็ยังมีสีไปจนถึงช่วงดึกๆค่ำๆนะคะ ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ค่ะ มีสีอยู่นะคะ แล้วก็ 3 ดึกๆจะเข้าวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ มีสีเหลืองบริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ อีสานตอนบนนะคะ เลยหนองคายบึงกาฬสกลนคร นครพนม อุดร ช่วงนี้นะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ตามแบบจำลองนี้มีสีเหลืองเกิดขึ้นนะคะ ภาคกลางค่ะ ช่วงกรุงเทพปริมณฑล ช่วงอยุธยาปทุมธานี ลพบุรีสระบุรีมีสีด้วยนะคะ ภาคใต้ เริ่มมีสีเข้ามาทางฝั่งอันดามันค่ะ นี่เป็นช่วง 5 ทุ่มจะเที่ยงคืนเข้าวันที่ 6 มิถุนายนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ เช้ามืดวันที่ 6 มิถุนายน อีสานตอนบนค่ะ กับอีสานฝั่งสปป.ลาวค่ะ อุบล ช่วงนี้ก็มีสีฟ้าปนเขียวเหลืองแล้วนะคะ ภาคเหนือช่วงเชียงรายน่านค่ะ มีสีนะคะ ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรีค่ะ ภาคตอนออกหลายจังหวัดมีสีค่ะ ภาคใต้มีบ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่จะเริ่มเข้ามาทางฝั่งอันดามัน แล้วก็จะเป็นอ่าวไทยตอนบนนะคะ สุราษฎร์ นครชุมพรค่ะ ที่จะมีสีด้วย เช้าวันที่ 6 มิถุนายน ยังคงเป็นอีสานตอนบน เหนือตอนบน ภาคตอนออกและภาคใต้ค่ะ ไปดูบ่ายวันที่ 6 มิถุนายน ก็จะเป็นภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ภาคอีสานฝั่งสปป.ลาวค่ะ ภาคตอนออกนะคะ ภาคกลางดูแนวโน้มยังไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ บ่ายวันที่ 6 มิถุนายนค่ะ สีก็เริ่มกระจายเยอะขึ้น แต่ยังคงเน้นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตอนออก แล้วก็ภาคใต้ รวมทั้งภาคกลาง แต่ภาคกลางจะเป็นช่วงกลางตอนล่างนะคะ แถวกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ไปดูวันที่ 7 มิถุนายนค่ะ เช้ามืดก็ยังมีสีอยู่แถวอีสานนะคะ แถวภาคตะวันออกค่ะ เช้าวันที่ 7 มิถุนายนค่ะ ภาคอีสานค่ะ ตอนบนนะคะ แล้วก็ภาคอีสานฝั่งตะวันออกเหมือนเดิมนะคะ บริเวณเดิมๆเลยค่ะ รวมทั้งภาคตะวันออก ภาคเหนือก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวค่ะ อีสานฝั่งตะวันออกก็คืออีสานฝั่งที่ใกล้สปป.ลาวนะคะ เดี๋ยวซูมบ้างจังหวัดไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นแนวโดยรอบนะคะ อุบล ศรีสะเกษ อำนาจเจริญมุกดาหาร นครพนม สกลนคร บึงกาฬ อุดรธานี เลย หนองคาย ช่วงนี้นะคะ อันนี้เช้าวันที่ 7 มิถุนายนค่ะ จะเป็นสีฝั่งอีสานนะคะ ฝั่งภาคเหนือ ฝั่งใกล้สปป.ลาว ภาคตะวันออกค่ะ บ่ายวันที่ 7 มิถุนายน สีก็กระจายเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นแนวโน้มว่าฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้น แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกค่ะ ส่วนภาคกลางก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ พอช่วงเย็นวันที่ 7 มิถุนายนค่ะ สีเยอะขึ้นค่ะ มีได้ลุ้นภาคกลางเข้ามาแล้วนะคะ สีกระจายเต็มเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยค่ะ แต่ฝนไม่ได้ตกทุกจังหวัดนะคะ ทุกภาคของไทยตอนบนมีสี ส่วนภาคใต้ก็จะเป็นช่วง ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงตอนบนแล้วก็ช่วงกลางๆนะคะ ส่วนใต้ตอนล่าง เย็นวันที่ 7 มิถุนายนยังไม่มีสีนะคะ แต่ถึงเวลาจริงก็อาจจะไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ 8 มิถุนายน ภาคอีสานนะคะ เตรียมรับฝนค่ะ สีดีเลยนะคะ ทั้งเป็นเขียวเหลืองแล้วก็มีแดงช่วงอีสานตอนล่างด้วยค่ะ ภาคตะวันออกมีสีนะคะ ภาคเหนือฝั่งพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตรช่วงนี้มีสีค่ะ ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรีมีสีแดงค่ะ ภาคใต้ยังไม่ค่อยมีนะคะ เช้ามืด 6 โมงเช้าวันที่ 8 มิถุนายน อีสานตอนบนสีดีเลยค่ะ ส่วนภาคอื่นก็จะเป็นภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดนะคะ ช่วงเที่ยงวันที่ 8 มิถุนายน อีสานเหนือตอนบนภาคตะวันออกมีสีค่ะ ส่วนเย็นวันที่ 8 มิถุนายนก็ยังคงเป็นอีสานภาคเหนือค่ะ ที่สีเยอะกว่าเพื่อนนะคะ ภาคอื่นมีบ้างนิดหน่อยสีอ่อนๆค่ะ ค่ำวันที่ 8 จะเข้าวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ ภาคอีสาน ภาคเหนือฝั่งสปป.ลาว ภาคกลาง ฝั่งพม่าค่ะ กาญจนบุรี ราชบุรีนะคะ สีออกเหลืองเลยค่ะ ภาคใต้มีนิดหน่อยสีฟ้าอ่อนยังไม่ค่อยเยอะค่ะ และสุดท้าย 9 มิถุนายนค่ะ ช่วงเช้าวันที่ 9 ยังมีสีนะคะ สีเหลือง ภาคเหนือฝั่งเชียงรายพะเยาน่านค่ะ ภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานฝั่งสปป.ลาว ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรีช่วงนี้นะคะ จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ภาคใต้ก็จะเป็นเน้นทางฝั่งอันดามันค่ะ เที่ยงบ่ายวันที่ 9 มิถุนายนค่ะ สีก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาเกือบเต็มพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ โดยจะเน้นเหมือนเดิมค่ะ เหนืออีสานฝั่งที่ใกล้สปป.ลาวค่ะ ภาคกลางแถวกรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ หากมีอะไรที่แอดมินพูดผิดไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ
ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะแล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้า 1 วันค่ะ โดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะ สังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะ ส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึง 1 หรือประมาณ 1 2 3 ก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบาง เป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะ ส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูง ค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ
โดยคลิปนี้นะคะ ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มของฝนตั้งแต่ 4 ทุ่มของวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันอังคารที่ 1 มิถุนายนค่ะ จากนั้นวันพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์จะดูว่ามีค่าฝนหรือเปล่า แต่จะไม่ได้แจ้งว่าค่าฝนเยอะหรือน้อยนะคะ ดังนั้นถ้าแจ้งว่ามีค่าฝนอาจจะมีค่าฝนเยอะหรืออาจจะมีค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตรก็ได้ค่ะ สถานที่แรกอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันอังคารไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ วันพุธมีค่าฝน วันพฤหัสวันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ บางไทรอยุธยา วันอังคารมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่สลับกับเมฆครึ้มค่ะ เช่นเดียวกับวันพุธนะคะ ส่วนวันพฤหัสศุกร์เสาร์มีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อย 2 มิลลิเมตรในช่วง 4 โมงเย็นค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ วันอังคารมีแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ วันพุธพฤหัสเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนวันศุกร์วันเสาร์มีค่าฝนค่ะ หนองไผ่เพชรบูรณ์ค่ะ วันอังคารมีแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ เช่นเดียวกับวันพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์นะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มยังไม่มีฝนฟ้าคะนองค่ะศรีสำโรงสุโขทัย วันอังคารมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ช่วงเย็นอาจจะมีเมฆครึ้มหรือฝนฟ้าคะนอง วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ บ้านหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันอังคารมีแดดสลับเมฆครึ้ม วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม วันเสาร์มีค่าฝนค่ะ เวียงสะสุราษฎร์ธานี วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ยังมีค่าฝน เคียนซาสุราษฎร์ธานีค่ะ วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ยังมีค่าฝนค่ะพุนพินสุราษฎร์ธานี วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีค่าฝน สิชลนครศรีธรรมราช วันอังคารมีค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีค่าฝน บ้านวังตะเคียน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันอังคารค่าฝนน้อยมากไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ อาจจะเป็นเมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ วันพุธศุกร์เสาร์มีค่าฝน วันพฤหัสเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันอังคารมีแดดสลับเมฆครึ้มหรืออาจจะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะโนนสุวรรณบุรีรัมย์ค่ะ วันอังคารไม่มีค่าฝนมีแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ วันพุธมีค่าฝนพฤหัสศุกร์เสาร์มีแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ลาดยาวนครสวรรค์วันอังคารมีแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ยังเป็นแดดสลับเมฆครึ้มนะคะ บ้านคำตากล้าสกลนคร วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงเช้าถึงเที่ยงค่ะ พุธมีค่าฝนพฤหัสศุกร์เสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรค่ะ วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ ส่วนพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ยังมีค่าฝน
ลำทับจังหวัดกระบี่ วันอังคารมีค่าฝน 1 และ 2 มิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ยังมีค่าฝนอยู่ค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่และดูแนวโน้มฝนผ่านแบบจำลองแบบนี้บ้างนะคะ แจ้งชื่อตำบลอำเภอจังหวัดพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้แม้แอดมินจะไม่ค่อยได้ลงคลิปทุกวันนะคะ คลิปต่อไปเจอกันช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ